สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวของเงินกู้มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าธกส.ก็ได้จัดสินเชื่อเพื่อที่จะสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อพี่น้องเกษตรกรลูกจ้างภาคเกษตรและให้กู้รายละ หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องใช้หลักประกันผ่อนนานถึงสามปีเปิดบริการถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้มาเช็คดูว่าเงื่อนไขว่าจะเป็นอย่างไรว่าใครกู้ได้บ้างนั่นเองครับก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็เช็คกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับ มาดูมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า ระลอกที่สาม ตามมติครม.เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้จัดวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทบริการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับเกษตรกรลูกจ้างภาคเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเพื่อป้องกันการเป็นหนี้นอกระบบโดยให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องใช้หลักประกันคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนั่นเองอัตราก็คือ สี่จุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีปลอดชำระคืนต้นเงินและก็ดอกเบี้ยใน หก เดือนแรกนั่นเองโดยมีระยะเวลาการชำระคืนไม่เกิน สาม ปีเปิดบริการสินเชื่อตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปลายปีเลยนะครับ เงื่อนไขสินเชื่อกู้ภัยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ก็มีดังนี้นะครับคือวงเงินสินเชื่อก็คือกู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคเกษตรสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็กู้ได้และมีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้ฉุกเฉิน เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระยะเวลาการชำระหนี้ก็คือชำระหนี้คืนเป็นรายเดือนโดยปลอดชำระต้นเงินและก็ปลอดชำระดอกเบี้ยใน หก งวดแรกคือชำระแล้วเสร็จไม่เกิน สาม ปีนั่นเอง หลักประกันเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ในอัตราร้อยละ ศู นย์จุดสามห้า ต่อเดือน ระยะเวลาการขอกู้โครงการตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นี้นะครับ เงื่อนไขจะพิจารณาสินเชื่อคือ หนึ่ง ต้องตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรโดยใช้คะแนนมาพิจารณาผ่อนปรนจากสินเชื่อปกติของธนาคาร สอง ต้องไม่เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล นั่นเอง หรือต้องมีสถานะก็คือปกตินั่นเอง ทั้งนี้จากเงื่อนไขการผ่อนชำระหนี้ดังกล่าว ฐานเศรษฐกิจได้คำนวณการผ่อนชำระต่อเดือนกรณีผ่อนชำระ สาม ปี ภาระดอกเบี้ยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท บวกเงินต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ผ่อนชำระเงินต้นบวกดอกเบี้ยต่อเดือนก็คือจ่าย สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนนั่นเอง ช่องทางแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ก็คือ ผ่านทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นั่นเองของธกสนั่นเองครับ นอกเหนือจากให้กู้แล้ว ธกสยังได้จัดโครงการพักชำระหนี้เงินต้นให้กับเกษตรกรและบุคคลผู้ประกอบการนิติบุคคลสหกรณ์ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการรัฐวิสาหกิจและก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มบุคคล กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนองค์กรที่มีสัญญาเงินกู้และมี ต้นเงินคงเป็นหนี้ก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นหนี้ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และต้องไม่เป็นหนี้ตามโครงการนโยบายรัฐ หรือโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือหรือมีเงื่อนไขตามมาตรการอื่นจำนวน สองจุดแปดสอง ล้านรายนั่นเอง โดยจะพักชำระต้นเงินออกไปอีก หก เดือนถึง หนึ่ง ปี นับจากงวดที่ถึงกำหนดชำระเดิม และเป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้า โดยลูกค้าชำระเพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นก็คือ พักแต่เงินต้นเท่านั้นเองนะครับ มาตรการดังกล่าวจะช่วยผ่อนคลายความกังวลลดภาระชำระหนี้เป็นการชั่วคราวให้แก่ลูกค้าหนี้ โดยลูกหนี้สามารถนำเงินงวดที่ต้องการชำระหนี้ไปเป็นสภาพคล่องในการดำเนินชีวิตประจำวันและก็ประกอบธุรกิจทั้งนี้ในส่วนของการพักชำระหนี้จะพิจารณาจากการกำหนดงวดชำระหนี้ตามศักยภาพของเกษตรกรบุคคลสถาบันเกษตรกรผู้ประกอบการและก็นิติบุคคลนายธนารัตน์งามวลัยรัฐผู้จัดการธกสได้กล่าวไว้ผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เงินต้นได้ผ่านทาง ไลน์ Official บี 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 เอ เอ ซี Family เว็บไซต์ของธกสนั่นเองครับ